ใส่ระบบ ตอนเด็ดบัดมาได้ของเออพี่เห็นสั้นเอ้ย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 
เอ๊ะมันนมมัน
เทนมแล้วเอ้ยเอ้ยพลอยเพชร เพชร โอ้ยบอกเลย ผมกินหรอกกินกินมันยังจะบอกน้องก็คนตกนะ ยายบอกว่าอย่าเทอย่าเทอย่าเท เอ้ยซื้อมามันแหมให้กินเลยก็ได้ซื้อมาให้เทนี่เลย เลยขวดนึง ใครทำอ่ะลูก พลอยเหรอ ทำไมพลอยถึงทำอ่ะฮะ
เอสไม่ใช่พลอย
เฮ็ด
เอส
ไม่เฮ็ดเผ็ดเอ้
น้องเกส
ย
แขนใจ แต่เอาหนังแกมาดูตรง ตานะ ตา ตาไปไป ตา
อย่านะอย่ามาทำนะอย่ามาทำนมหกนะ จ๋า
หามันตาเขาได้หมด
อะไรลูก จ๋า
อันนั้นอันรุดตัวลงมาใครที่อันนี้มันจะมีในอ้างอยู่นี่ในชาตินี่นะเสียวผู้ด่า
เนี่ย
มันโมมันเชียงละร้อยสองร้อยที่รุดลงมานี่
นี่บีติดตาเลย มันเปลี่ยนแล้วเอาเมียนให้มันแล้วไม่ตก
ได้แล้ว ให้เขาโฟกัสก่อนแล้วค่อยหมุน หมุนตามไหม หมุนไหม ไม่หมุนเลย หมุนก่อน ใครนี่ ฮะ อะไรนะลูก
ยาย ทวด
โอ้ทวดทวดจ๋า ใครนี่ ดูยาย ห่วงยาย ใครนี่
เอาไข่นะมันหนาแล้ว
เออ เดี๋ยวนะแล้วเปิดยังไงอ่ะค่อยก็บอกเคยเปิด ซื้อขากล้องมาเมื่อวานนี่พี่น้องแล้วมันสิหมุนตามเขาเห็นไหม
ถ้าไป
มันคือว่าหมุนตามข่อยอ้าวหมุนหมุนหมุนมาหมุนมาหมุน
ไป หัววิโรจน์เขาจะ
อ้า
เออ
มันบ่หมุนตามเลย
มาไปโลด
มันเลิกกัน นั่นดิ
ที่แรกเจ้าเฮ็ดจังไหนมันคือหมุนบ่
เอออีคงเจ้าก็อยากเขาซักว่ามันเขา เออนั่นแหละมันไม่อยากเขา
มันขึ้น
มันท่านได้จับบ่มันบ่จับบ่
อะไร
อืม
แต่มันต้องยางน้ำข่อยได้หวาน
จับไหมเด้อ
กดใหม่สิ
นั่นดิ
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนะ
อหย่าง
หมุนตามไม่ใช่แล้ว
หมุนน้ำก้นสั่น
เออหมุนเอา มาดิมาดิมาดิ
มันไปใส่กระมุน
มันจับของคนอยู่
เออ เออหมุนตามเลย
ซ้ำกล้องวงจรต้น
แมน หมุนหมุนตามเลยลูกหนูเดินเดินเดินนั่นเห็นไหมดูดูน้องเพชรน้องพลอยนะ ดูดูดูเลือดเขาจะหมุนตามไปแล้ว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 นั่น
มันไปใส่ไปหันต้น
นั่น แมน คือมันจะจับจับจับที่ตัวเรา แล้วเขาจะหมุนตาม จ้า โอ้หมุนหมุนอ๋อหมุนคนนั้นหมุนอย่างนี้หมุนนั่นเห็นไหมเอาหมุนหมุนยังไงหมุนยังไง หมุนยังไงลูก หมุนยังไง โอ้หมุนอย่างนั้นบอก
นะจับของคนตัวจับของไปตัว
มัดมัดจับข่อยประมาณมันเต้นโล่งรถแง่
จับไปหน่อยสองคนนี่ถ้าใครเข้ามาในนี้มันจะจับหมดแหละ
ที่นี่ว่าจะจับที่มันเต้นออกไหม
หมอ มันเซ็นเซอร์แต่ตอนที่แรก
บอก
อืม
เอาตี
เออล็อกก่อนเลย
เอาจะลองมาหนีรู้มันไปน้ำเจ้าบ่
เพราะว่าปล่อยพวกหัวปล่อยให้หาเจ้าเลย
เออ เออไปไปดิ
บ่เจ้ามาดูเจ้ามาดู
เนี่ยไปแล้วไฟ
อย่าอย่าตีน้องอย่าตีน้องที่หลังจะเห็น เออเมื่อไหร่เนี่ยมาคุณตีเราเฉยตีเราเตะ
no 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 ไม่ต้องพูดไปอีกไกล